แล้วนึกว่าจะได้บุญ ก็ต้องไปนอนเป็นทุกข์นั่งเป็นทุกข์ว่าเอ๊ะ เอาดินกบลูกนิมิตกับ เพื่อไปปิดทองลูกนิมิตลูกเอกแล้ว ก็เพียงแผ่นทองกระดาษได้ดินสอ
ได้รับประทานอาหาร ขอเชิญครับที่ ไปรับประทานอาหารกันก่อนจ้าฟรี รอบรอบ
ได้สร้างคุณงามความดีฝากไว้ในพระพุทธศาสนาแห่งนี้ ธนาคาร
ก่อน
น้องคุณพี่มีโอกาสขอจะเชิญนะ ตามกำลังศรัทธาเลยครับ ถวายสังฆทานเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่เลยนะ พร้อมด้วยเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จะได้รับส่วนกุศลผลบุญในครั้งนี้ ก็มีโอกาสดีๆอย่างนี้แล้ว ก็อย่าปล่อยโอกาสจิตแล้ว ตั้งจิตตั้งใจแล้วก็เปลี่ยนสังฆทานนั้นมาเป็นของของเราเลยนะ เพื่อถวายแด่พระสงฆ์โออะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ ทั้งหลาย ขอพระสงฆ์จงรับ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขก็ขอเชิญเจริญบุญนะท่านที่เข้ามาใหม่ขอเชิญเลยตั้งจิตตั้งใจแล้ว
มติกันโตเนพุโตจตุวังภวสาพิติโย
ทุกหมดโศกหมดโรคหมดภัยทุกท่านนะมีสุขภาพพลามัยสมบูรณ์ไม่เจ็บไม่จนเชิญเชิญทุกท่านเลยครับเข้ามาเลยครับ ยกมาเลยคนละท่านเลยไม่เป็นไรยกมาเลยครับยกมาเลย ยกมาเลยครับ เดี๋ยวกล่าวถวายสามจบพร้อมๆกันนะ พนมมือถือพร้อมๆนะครับ
สมโภชองค์พระบรมธาตุนี่แหละนะครับเป็นบุญเป็นกุศลแล้วได้ก็เช่นกันนะครับเมื่อจอดยวดยานพาหนะลงจากรถแล้ว เป็นเจ้าภาพตามกำลังศรัทธานะพี่สาวอ่ะน้องสาวด้วยเข้ามา วันนี้เข้าสู่ ใกล้จะผ่านไปละวันที่สองเข้ามาในเนื้อนามบุญของสถานลานบุญ แห่งนี้พยาบาล ซื้อที่ดินสร้างโรงพยาบาลนะก่อนจะสร้างโรงพยาบาลนั้นต้องสร้างที่ดินซื้อที่ดินถวายเป็นที่ธรณีฉะนั้นวันนี้เรามีโอกาสได้มาร่วมด้วยช่วยกันสมทบทุนอย่างนี้รับเป็นบุญเป็นกุศลอย่างสูงนะฮะฉะนั้นจึงขออำนวยอวยพรให้กับทุกท่านทุกคนนั้นแล้วก็ใส่ตู้บริจาคนี่แหละครับเพื่อเป็นการสมทบทุนสร้างโรงพยาบาล
วัดเกตุมของเรามาปีนี้เป็นปีที่สี่ติดต่อมาแล้วนะครับจากทีมงานของท่าน การร่วมบุญกุศลในงานสมโภชองค์พระบรมธาตุและงานรวยบัวทองการท่องเที่ยวก็ได้มาถึงลานบุญของวัดเกตุมวดีศรีลารามด้านศาลาหาทานนะครับมีอาหารบริการฟรีตรงนั้นก็
ว่าเรามีพร้อมสับให้ท่านได้ นำมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณด้านหน้านี้
เขาเรียกว่าแทนลาภเราต่อไปนี้เราเกิดมาอนาคตพุทธศาสนานะ มีเจริญจะทองจะโชคจะลาภ
ไทยที่เราอยากได้ ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา
เราท่านทั้งหลายเนี่ยนะต่างมีสัตว์มีส่วนในการร่วมด้วยช่วยกัน นะนำปัจจัยของท่านเนี่ย อ้าวศิษย์วัดเกตุมมาแล้วเวลาตอนนี้บรรดามิตรที่รักพระคุณท่านที่เคารพ